สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ พบกับดิฉัน จุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ นักเรียนกว่า 500 คนฝึกซ้อมการแสดงประกอบเพลงธงชาติค่ะ ที่โรงเรียนหัวหินนางทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์เทศบาลเมืองหัวหินปราณบุรี จัดการฝึกซ้อมการแสดงประกอบเพลงธงชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมในพิธีรำถวายสักการะสมเด็จบูรพกษัตริย์ไทย ในโครงการมหกรรมดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่น เทิดไท้สมเด็จบูรพกษัตริย์ไทยครั้งที่ 6 ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ณ อุทยานราชภัฏมีนักเรียนโบกธงจากโรงเรียนหัวหิน 260 คน นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ 300 คน โรงเรียนวังไกลกังวล 33 คน รวม 600 คน จัดให้มีการฝึกซ้อมโบกธงการซ้อมนาฏลีลาและการซ้อมจินตลีลา ประกอบเพลงเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงและสวยงาม ทางศูนย์การเรียนรู้ได้ทำการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ มีการเตรียมพร้อมวางแผนจัดรำถวายสักการะบูรพกษัตริย์ ทั้งการแสดงประกอบเพลงธงชาติจากนักเรียนนักศึกษากว่า 500 คน กิจกรรมการบรรเลงมหกรรมดนตรีไทย จากนักเรียนทั่วประเทศ 250 คน และรำถวายสักการะบูรพกษัตริย์ จากนางรำชาวบ้าน 250 คน มีการแปรแถวนางรำเป็นธงชาติไทยในวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาติคือวันพ่อแห่งชาติ วันชาติไทยที่อุทยานราชภัฏเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 และน้อมถวายความภักดีสมเด็จบูรพกษัตริย์ อีกทั้งเพื่อปลูกฝังเยาวชนให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อีกด้วย การแสดงโชว์รถยนต์ดิสตันปิกอัพ 620 ค่ะ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา นายศรีเพชร อินพันธังรักษาการปลัดเทศบาลเมืองชะอำ เป็นประธานเปิดงานแสดงโชว์ดิสตันปิกอัพ 620 ไทยแลนด์คัพเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายอนุชิตโชติพงศ์ประธานกลุ่มดิสตันปิกอัพ 620 ไทยแลนด์คัพนำสมาชิกผู้ชื่นชอบรถยนต์ดิสตันปิกอัพ 620 มาแสดงโชว์ให้แก่นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปชื่นชมในความคลาสสิก และความสวยงามของแต่ละคันที่มีอายุกว่า 70 ปีกว่า 180 คัน ณ ศูนย์ฝึกอบรมที่ 3 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีดิสตันปิกอัพ 620 ไทยแลนด์ร่วมกับเทศบาลเมืองชะอำจัดงานแสดงโชว์ดิสตันปิกอัพ 620 ไทยแลนด์คัพในการนี้ได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมนำรถยนต์ดิสตัน 620 จากทั่วประเทศนำมาแสดงโชว์สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ด้วยการปลูกป่าในพื้นที่ศูนย์ฝึกอบรมที่ 3 ปล่อยพันธุ์ปลา 33,000 1,999 ตัวที่ทุ่งตะกาดพีเทศบาลเมืองชะอำ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ แลกเปลี่ยนความรู้ข่าวสารเรื่องรถยนต์ และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของเมืองชะอำหัวหิน กระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้คึกคักมากยิ่งขึ้น โดยมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจร่วมงานเป็นจำนวนมาก กิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนค่ะ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมสัปดาห์การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนบริเวณทางข้าม และการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ตามแผนการจัดกิจกรรมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหิน มีนายเดชาเหลืองอ่อนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน พันตำรวจเอกหงพรหมวิเศษชนะชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน นายมนตรีมานิตพงศ์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นายเจนวิทย์ผิศักดิ์สาธารณสุขอำเภอหัวหิน นายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาลเมืองหัวหิน นายสมชายกระแจะเจิมที่ปรึกษากอรมนภาค 1 ว่าที่พันตรีกิติทัศน์แสนภูวาผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหิน หน่วยงานต่างๆ แขวงการทางหัวหิน สโมสรไลออนหัวหิน จิตอาสา คณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมทั้งมอบหมวกกันน็อกให้กับนักเรียนและร่วมกันทาสีขอบฟุตบาทบริเวณทางม้าลายหน้าโรงเรียน ให้มองเห็นเด่นชัดและเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย จากที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน เผยถึงมติสปท.ได้เห็นชอบเรื่องการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันลดการบาดเจ็บและความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เล็งเห็นว่าเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมติคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ในพื้นที่ทุกอำเภออย่างต่อเนื่องในวันที่ 21 ของทุกเดือน โดยให้ทุกส่วนราชการ สถานศึกษา สถานพยาบาล หน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานประกอบการและนิคมอุตสาหกรรม เป็นพื้นที่สวมหมวกนิรภัย 100% รวมถึงนำระบบเทคโนโลยีมาสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจัง กับผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่ และย้ำเตือนข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานผู้นำต่างๆ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎจราจร โดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่รถจักรยานยนต์ สลดลูกชายแท้ๆฆ่าแม่บังเกิดเกล้าค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา พันตำรวจตรีจรัญ สุขสวัสดิ์ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับแจ้งเหตุพบศพหญิงสาวถูกทำร้ายเสียชีวิตภายในบ้านกลางสวนยางพารา ซอยประปาห่างจากถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นกรุงเทพมหานคร หมู่ที่ 3 ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อยประมาณ 1 กิโลเมตร จึงรายงานให้พันตำรวจเอกชัยลินแก้วสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยทราบ พร้อมประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลบางสะพานน้อย ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน กู้ภัยสว่างประตูภาคใต้เดินทางไปที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวหลังคามุงกระเบื้อง ฝากั้นด้วยอิฐบล็อก ตั้งอยู่ในสวนยางพารามีเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ บริเวณหลังบ้านพบศพนางแดงสุขสวัสดิ์อายุ 63 ปี อยู่บ้านเลขที่ 136/5 หมู่ที่ 3 ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย สภาพศพที่บริเวณศีรษะซีกซ้ายบวมโนมีแผลแตกประมาณ 2 เซนติเมตร นอนตะแคงข้างศีรษะทับแขนขวาสวมกางเกงขายาวสีดำ สวมเสื้อแขนยาวคอกลมสีน้ำตาล บริเวณใกล้กับศพผู้ตายพบเศษไม้ฟืนที่ใช้สำหรับก่อไฟ ยาวประมาณท่อนละ 50-100 เซนติเมตร ตกกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ นายอารมณ์โสลินอายุ 64 ปี ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตและเป็นผู้มาพบศพคนแรกกล่าวว่า ตนเองเป็นสามีของนางแดงผู้เสียชีวิต ก่อนพบศพตนเองได้เดินทางมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งมีภรรยาและบุตรชายชื่อนายสหรัฐสุขสวัสดิ์ชื่อเล่นโดอายุ 25 ปี ซึ่งเป็นลูกติดภรรยา ในช่วงเกิดเหตุอาศัยอยู่เพียง 2 คน และเวลาประมาณ 11:30 น.ตนเองซึ่งมีบ้านพักห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ 2 กิโลเมตร ได้เดินทางมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ พบนายสหรัฐหรือโดนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ตนเองจึงได้สอบถามไปว่าเป็นอะไร นายโดบอกว่าได้ฆ่าแม่ตายแล้ว ตนจึงรีบเข้าไปดูภายในบ้านพัก พบศพภรรยานอนเสียชีวิตอยู่หลังบ้านที่ใช้เป็นครัว จึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจ ซึ่งเบื้องต้นยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่ลูกชายมาทำร้ายแม่นั้นเกิดจากสาเหตุใด แต่จากสังเกตอาการของลูกเลี้ยงแล้วคล้ายกับคนเป็นจิตเวช พูดจาไม่รู้เรื่องได้แต่พูดย้ำๆว่าได้ทำร้ายแม่ตาย ทางด้านพันตำรวจเอกชัยลินแก้วสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อยกล่าวว่า เบื้องต้นได้จับกุมตัวผู้ก่อเหตุไว้แล้ว ส่วนพฤติกรรมแรงจูงใจของคนร้ายนั้นยังไม่สามารถสอบปากคำได้ เนื่องจากคนร้ายจะอาการเบลอร้องไห้ตลอดเวลา สารภาพเพียงอย่างเดียวว่าได้ทำร้ายแม่จนเสียชีวิต อาจเกิดจากการทะเลาะวิวาทหรือจากการเสพยาเสพติด จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรบางสะพานน้อย รับสารภาพพฤติกรรมในการก่อเหตุ โดยยอมรับว่าได้ทะเลาะกับมารดาและถูกมารดาด่าต่อว่าทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดจึงคว้าไม้ฟืนที่อยู่ใกล้ๆฟาดไปที่หัวแม่2 ครั้งจนทำให้เสียชีวิต หลังก่อเหตุเสร็จก็รู้สึกผิดนั่งร้องไห้จนมีคนมาพบ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวฝากขังต่อไป โดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าทำร้ายผู้อื่นบุพการีจนถึงแก่ความตาย รถบรรทุกผลไม้พลิกคว่ำโชคดีไร้คนเจ็บค่ะ เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองวาน ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะบรรทุกผลไม้พลิกคว่ำกีดขวางถนน เหตุเกิดบริเวณบนถนนเพชรเกษมทางหลวงหมายเลข 4 ฝั่งขาล่องใต้ หลักกิโลเมตรที่ 325 บ้านต้นเกต หมู่ 9 ตำบลห้วยทราย อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร พร้อมด้วยสายตรวจตู้ยามบริการประชาชนบ้านต้นเกต เข้าอำนวยความสะดวกและตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบสภาพพื้นผิวถนนชำรุด มีรอยซ่อมแซมตัดปะเป็นบางจุด พบรถยนต์กระบะตอนเดียวมีลูกกรงสำหรับบรรทุก ยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสีขาว หมายเลขทะเบียนบใบไม้ทธ5326 อ่างทอง พลิกตะแคงข้างกีดขวางถนนปิดช่องทางจราจรเหลือเพียงช่องทางเดียว ตรวจสอบสภาพรถด้านข้างซ้ายได้รับความเสียหาย ยางล้อหลังซ้ายระเบิดจนไม่สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้ยังมีผลไม้ที่บรรทุกมาหล่นกระจัดกระจาย ส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทราบชื่อนายอรรถสิทธิ์คลองไตรเวชอายุ 29 ปี อยู่หมู่ที่ 4 ตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ส่วนสาเหตุจากการสอบถามนายอรรถสิทธิ์ซึ่งเป็นคนขับรถเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองได้รับจ้างบรรทุกผลไม้จากตลาดไทยจังหวัดปทุมธานี ไปส่งที่ตลาดในจังหวัดยะลา ระหว่างทางเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถได้เหยียบเศษน็อตที่ร่วงหล่นตามถนน เป็นเหตุทำให้รถของตนยางล้อหลังระเบิด จากนั้นรถได้เสียหลักพลิกตะแคงข้างแล้วไถมากับพื้นถนนระยะทางประมาณ 100 เมตร เป็นเหตุให้กีดขวางถนน แต่โชคดีที่ตนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า และกรมหลวงชุมพรที่ตนเองห้อยติดคอไว้ตลอดเวลาช่วยไว้ จึงทำให้ตนเองรอดและไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
มัน
วิ่งมาเหยียบน็อตนะครับ
เหยียบน็อตน็อตน็อตอะไรอะพี่
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเป็นพวกเศษน็อต
อืม
แล้วก็ยางระเบิด
แล้วพี่เป็นไรไหม
ไม่ครับ
แล้ว ที่ไม่เป็นไรนี่เพราะอะไรเรา เกี่ยวกับพระที่ห้อยคอด้วยไหม คิดว่าบารมีหลวงพ่อช่วยได้ไหม
น่า
อ่าห้อยพระอะไรมาพี่
หลวงปู่สงฆ์ครับกรมหลวงครับ
หลวงปู่สงฆ์
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุขวัดอะไรพี่
วัดมะขามเฒ่าครับ
วัดมะขามเฒ่ากับกรมหลวงชุมพร
ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึง cabletv และทางโซเชียลต่างๆ ได้ทางเพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ